โอ้ ทุกขั้นตอนเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนที่เกี่ยวข้องมากมายเลยต้องบอกว่าโอ้โห
ทำกันทั้งหมู่บ้าน
ทำทั้งหมู่บ้านนะคะ วันหนึ่งเนี่ยนั่งสานกันเนี่ยถ้างานเนียบๆเลยไม่เกินสักสามใบ ถ้าพี่เก๋น่าจะสักสามเดือนได้หนึ่งใบนะคะ
เล็กสุด
ก็คือนี่ง่ายสุดแล้วใช่ไหมครับลูก
ยาก
อันนี้ยากยากสุดครับ
ยากสุด
ละเอียดสุด
โอเค เราจะสู้ทำไงคะ
เดี๋ยว
นี่โอ้ ตอนนี้นะคะ The Farmer เรามาเจอพี่ออนค่ะ เป็นเรียกว่าเป็นเกษตรกรต้นน้ำของการผลิตของตัวผลิตภัณฑ์กระจูดนะคะ นี่คือข้างหน้านี่คือแปลงกระจูดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอายุของเขาเนี่ยปลูกไปนานแค่ไหนพี่ออนถึงจะสามารถตัดเอาไปสานเสื่อต่างๆได้
มันมันถ้าแปดเดือนนี่ทำเป็นเสื่อมันจะเป็นผืนเล็ก
อ่า
ทำกระเป๋าก็ลูกเล็กแต่ถ้าอายุหนึ่งปีนี่ได้ทุกขนาด
ค่ะ สูงสุดคืออายุเขาเต็มที่เลยนี่จะต้องสูงได้ประมาณเท่าไหร่คะพี่ออน
สองเมตร
ฮะ
สองเมตร
ท่วมหัวเราเลย
ใช่นี่เลย
โอ้นี่คือ
นี่เกือบจะได้แล้วอันนี้หนึ่งปีพอดีพอดี
ครบหนึ่งปีซึ่งเดี๋ยวพี่ออนก็จะต้องเก็บเกี่ยวมัน
ค่ะ ใช่
เอาล่ะอุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะ The Farmer พร้อมไหมคะเดี๋ยวเราจะตามพี่ออนไปช่วยกันเกี่ยวนะคะต้นกระจูดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้กระจูดไปพร้อมที่จะไปส่งให้ทีมจักสานที่รอเราอยู่ค่ะ อ๋อโอ้ โหนี่
เพราะมัน
เขียวสวยมากเลย
ต้องเอาไปแยกขนาดมัน
อ่า
ยาวก็ส่วนยาวสั้นก็ส่วนสั้น
ค่ะ
แล้วก็เอาไป คลุกกับโคลนให้มันมันเหนียวมันตุน
แล้วเอาไปตาก
ใช่
นี่แทนแทนแทนมาอยู่ในมือเราแล้ว <laughs> อันนี้คือไปผ่านการ
การการคลุกโคลนมาแล้ว
แยกคัดไซส์เรียบร้อย เดี๋ยวนะหนูสงสัยมากเลยมันไปคลุกโคลนยังไงเนี่ยมันมีโคลนอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่แหละสีขาวนี่แหละมันเป็นโคลน
เหรอคะพี่ออน
ใช่กระจูดมันเขียวใช่ไหมพอเราเอาไปคลุกกับโคลนนี่มันจะเป็นสีขาวเอามาตากแดดมันก็จะขึ้นสีนี้เลย
คลุกโคลนมาได้มาเป็นท่อนแบบนี้หนูไปสานได้เลยไหม
ไม่ได้ค่ะต้องเอามานวดก่อน
ทำไมอะคะ ให้มัน
ให้มันแบนค่ะให้มันแบน
บางแบนที่สุด
ด้าน
เดี๋ยวนะคะ
ด้านละสองสามเที่ยวแล้วก็
แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนต้าด้วย
นะ โอ้โหน้ำหนักน่าจะเยอะมาก
เนี่ยพอพอเสร็จแล้วต้องเอาไปตากแดดอีกรอบหนึ่งตากประมาณสักสามสิบนาที
อ่า
แล้วก็เก็บแล้วก็ พอเสร็จแล้วเอาไปเข้าเครื่องรีดไง
ทุกขั้นตอนเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนที่เกี่ยวข้องมากมายเลยต้องบอกว่าโอ้โห
ตำกันทั้งหมู่บ้าน
ทำทั้งหมู่บ้านนะคะ
เลน้อยคราฟต์เนี่ยเราเน้นเลยคือความยั่งยืน เป็นอาชีพที่เน้นความยั่งยืน ไม่ใช่ความยั่งยืนแค่ครอบครัวหรือชุมชน แต่เป็นความยั่งยืนของระบบนิเวศทะเลน้อยด้วย เราอยากให้คนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มองเห็นคุณค่าของการทำงานของคนที่อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทรัพยากร อยู่กับความยั่งยืน แล้วก็อยากจะสร้างความผูกพัน คนซื้อจะได้เห็นว่าใบที่เขาซื้อเนี่ยใครเป็นคนทำ แล้วก็ทำขึ้นมาอย่างไร มันพิถีพิถันมันประณีตยังไง
ทุกใบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันคือความภูมิใจของเรา แต่ละใบนี่คือแต่ละเส้นนี่เราเราตั้งใจมากในการทำนี่คืองานของเราที่งานที่เราชอบจริงๆอะค่ะ
และแลบกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับเด็กและครอบครัว พาลูกเที่ยวใกล้เมืองกันค่ะ
ตอนเช้าตื่นเช้ามาผมเห็นแม่ สอยกระจูดแล้วก็ไปรีดเลยครับแล้วก็นำมาสานแต่ละวันนะครับคือได้ประมาณหนึ่งผืนนะครับ แล้วผืนหนึ่งประมาณห้าหกสิบบาทนะครับมันต่ำมากครับ
ปู่ย่าตายายเราเนี่ยก็ใช้อาชีพนี้เลี้ยงครอบครัวกันมาตั้งแต่ยุครุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าอย่างเงี้ยค่ะกระจูดนี่เราเริ่มเริ่มตั้งแต่เริ่มสานเป็นเสื่อกระจูดอะค่ะ
แม้ว่ากระจูดทะเลน้อยเนี่ยจะมีชื่อเสียงเป็นภูมิปัญญาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่คนที่สานกระจูดเนี่ยจะมีฐานะยากจน เนื่องจากว่า กระจูดเนี่ยจะมีราคาถูก
เด็กมองว่า กระจูดยังสามารถพัฒนาต่อได้อีกเยอะครับ สินค้าของกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นงาน ที่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็การสานของกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกระจูดตอกเล็กทั้งหมดเลยครับคือตอนแรกก็ให้ชาวบ้านลงกลุ่มแล้วก็นำ นำลวดลายต่างๆไป ฝึกให้เขาสะอาดสานนะครับคือต้องเข้าไปคุยกับชาวบ้านว่าถ้าสานให้เรากลุ่มจะให้ราคาที่สูงขึ้นแต่ว่างานของกลุ่มต้องปราณีต และก็ละเอียดมากครับแรกๆก็กว่าจะได้ครับลำบากมากพี่เพราะชาวบ้านที่เราไปสานมัน ผู้สูงอายุตรงนั้นนะครับ
หยกเนื้องคำเนื้องหยกเนื้อง
สนุกไหมคะแม่แม่ชอบไหมคะแบบได้มาทำอย่างเงี้ย ชอบ เป็นยังไงครับ กระเป๋าของเรานี่ เมื่อกี้มาจากฝั่งการผลิตนะคะ เสร็จออกมาแล้วสวยงามไหมคะ ตัวเชือกหูข้างในบุอย่างดี ที่สำคัญค่ะ กระจูดเนี่ยหลายๆคนเคยใช้เนาะ พี่เก๋ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับการใช้กระจูดเลย มักจะเจอปัญหาตรงมุม ดูสิคะ ของเราเนี่ยมีการออกแบบทำให้ ปิดจุดอ่อน ทำให้กระจูดนี่น่าใช้มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญสีสันน่าสนใจมากเลย อันนี้คือเป็นลักษณะของการตัดเย็บแล้วนะคะอยากให้ดูเนาะรายละเอียด
อาครับ
มีลักษณะของการเย็บมุมเรียบร้อยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็มีใส่อะไหล่ของกระเป๋าเข้าไป
อา ให้มัน ให้มันเป็นร่วมสมัยมากขึ้น จากวัสดุธรรมชาติประกอบกับการตัดเย็บที่อยากจะให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในลักษณะเนี้ยเราเรียกว่าเป็นกระจูดที่ผสมใบลาน พอเราเอามาผสมเราก็ค้นพบว่า
ค่ะ
พอใช้สีนะครับ อ่า วัสดุนะครับที่มันแมทชิ่งกัน มันก็จะทำให้สินค้าดูดีขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ดูเด่นยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห สวยมากๆเลย
แล้วก็บางทีเราก็คิดร่วมกันคิดกับชาวบ้านว่า เอ๊ะ ทำยังไงที่จะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นธรรมชาติ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาต้องการสินค้าที่เป็นธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
อ่า ก็เลยมีการออกแบบว่า อ่ะ ไหนลองเอากกมาเย็บนะครับแทนที่จะทำเป็นหนังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจาก อ่า แบบตัดเย็บทั่วไปครับ ตะกร้าสำหรับใส่ผ้านะครับ การออกแบบลวดลายนะครับของชาวบ้านนะครับ แล้วก็
โอ
อ่าหูที่ทำเนี่ยก็ทำมาจาก
้
อ่า กระจูดเช่นกันนะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมัดด้วยกกนะครับ
คุณภาพงานทุกชิ้นละเอียด เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มีความปราณีตมากๆ ตรงนี้มีส่วนที่เป็นทั้งเห็นเยอะเลยก็คือตัว
อ่าใช่ครับ
กล่องทิชชู่
กล่องทิชชู่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นลักษณะของการใช้ในเรื่อง decoration ในบ้าน
อ่าใช่ คือเราก็ต้องพยายามพัฒนา อ่าผลิตภัณฑ์ขึ้นไปเรื่อยๆอะครับ
ค่ะ
อ่าคือถึงแม้งานคราฟต์อะต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่งานที่ปั๊มมาจากเครื่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละใบมันจะ
ค่ะ
มันจะมีความไม่เหมือนกันอยู่แต่เราพยายามคงสภาพ
อืม ค่ะ
คือให้มันไม่เหมือนกันน้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตัดเย็บที่มีคุณภาพ หรือว่าการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ อันนี้คือจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้งานของเราเนี่ยมันผลักไปอยู่ระดับกลางและระดับบนได้เนี่ยครับ
ค่ะ อืม
เมื่อสินค้าเราติดตลาดระดับบนได้ อันนี้ก็คือชาวบ้านก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นจากต่อชิ้นที่เขาทำ อ่า ราคาแค่นี้พอ
ค่ะ
margin มันสูงขึ้น เราก็สามารถที่จะเอา margin ที่สูงขึ้นมา support คนในชุมชนได้
ปีที่หนึ่งเนี่ยเรามา พัฒนาทักษะอย่างเดียวเลย คือเติมเต็มในเรื่องของการจักสานอะไรต่างๆ เราพยายามเน้นผลิตภัณฑ์ที่เขาสามารถจะทำเองได้ ตั้งแต่สานลูกดิบแล้วก็ขึ้นรูป เราถือว่าผลิตภัณฑ์ในปีที่สองประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราไปทดลองขายที่ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะคะ ขายดีมาก ทำให้เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านเนี่ยที่ทำด้วยมือชาวบ้านเนี่ยมันไปได้ ปีนี้เนี่ยเราก็เลยจับมือกับพันธมิตรที่มีศักยภาพในเรื่องของการตลาด section ที่หนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างแบรนด์ ที่ผูกกับความยั่งยืนอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองก็คือ การตลาด marketing เลย ตอนนี้ก็วางเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นประเทศทางยุโรปนะคะ แล้วก็ ทางแถบเอเชีย เช่นจีนญี่ปุ่นตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราเริ่มมีดีไซเนอร์เข้ามาเข้ามาช่วยในเรื่องของการ ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จากเสื่อที่เขาสานเนี่ยมันจะขึ้นรูปยังไง แล้วสำเร็จออกมาเป็นกระเป๋าแบบไหน เรารู้สึกว่าแววตานี่เขาแวววาวขึ้นมาเลย มีความรู้สึกว่าเออเขาอยากจะ อยากจะทำอยากจะมุ่งไปสู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็อยากจะใช้ สินค้าของตัวเองด้วยเขาก็มีความรู้สึกว่ามันสวย อันนี้คือความภาคภูมิใจของเขาเลย
ลูกคุณได้สัมผัสดินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าอยากให้เขาได้มากกว่าแค่การไปเที่ยว พามาเล่นกับพวกเราที่แลนแลบที่นี่ไม่ใช่แค่ฟาร์ม แต่คือห้องทดลอง การใช้ชีวิต เรียนรู้ และฝึกทักษะชีวิตไปพร้อมกัน แลนแลบที่นี่ธรรมชาติและเด็กจะเติบโตไปด้วยกัน เล่นอย่างมีความหมาย เรียนรู้อย่างมีชีวิต แลนแลบพื้นที่กิจกรรมสำหรับเด็กและครอบครัว แล้วมาเจอกันนะ
เราก็สามารถที่จะเห็นพัฒนาการของกระเป๋าอะค่ะ ว่าเปลี่ยนเป็นรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
พอเขาเห็นผลงานของเราแล้วเขาเขาภูมิใจครับภูมิใจในผลงานของเขา
ไอ้ความมีเสน่ห์ของกระจูดเนี่ยก็อยู่ตรงที่ว่ากระจูดมีหลายขนาดนะคะ เส้นกระจูดเนี่ยก็คือตั้งแต่ สามมิล สี่มิล ห้ามิล หกมิล ไปถึง แปดมิลเลย แล้วก็คนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยสานกระจูดเส้นเล็ก เนื่องจากว่าสานยากมีความละเอียด จริงๆแล้วชาวบ้านก็มีมีภูมิปัญญาตรงนี้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาด เส้นกระจูดให้เส้นเท่ากันสีเหมือนกัน เวลาเขาสานกระเป๋าเนี่ยจะต้องให้ลายเนี่ยมันจบลงพอดี มันต้องมีการนับเส้น ว่ากระเป๋าใบนี้ต้องใช้เส้นกี่เส้น ต้องต้องนับเส้นขนาดนั้นเลย เพราะถ้าไม่นับเส้นปั๊บลายมันจะ ลายมันจะไม่บรรจบกัน แล้วมันจะไม่สวย
พี่ใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ ทุกเส้นทุกอะไรพี่จะดึงแบบว่า คือมีความรู้สึกว่านี่คืองานของเราที่งานที่เราชอบจริงๆอะค่ะ มัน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 ประทับใจอะค่ะ มันไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ ตอนนี้ รู้สึกภูมิใจกับกระเป๋าของเรามาก
เราลงมาทำตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราพัฒนาตัวกระจูดแต่เราพัฒนาคนเป็นเป็นหลักพยายามที่จะสร้างทัศนคติให้เขาสร้างเจตคติที่ดีต่อการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอว่า คนสานกระจูดเนี่ยถ้าเราใช้สารเคมีเนี่ยต่อไปในทะเลน้อยมันก็จะเสื่อมโทรมลง อันในสถานที่ท่องเที่ยวการท่องเที่ยวที่มันคู่กันไปกับผลิตภัณฑ์เนี่ย มันก็จะลดความสำคัญลง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะกลายเป็นทะเลน้อยที่เสื่อมโทรมแล้วก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอีกต่อไปมันก็พยายามที่จะ สอดแทรกตรงนี้ลงไปด้วยนะคะก็คือให้ให้ชาวบ้านเนี่ย หันมา ย้อมกระจูดสีธรรมชาติถ้าเริ่มจากเราหนึ่งกลุ่มเดี๋ยวต่อไปมันก็จะค่อยขยับ
มันเปลี่ยนชีวิตอะค่ะ ก็อยากจะขอบพระคุณนะคะ ที่เขานี่หันมาให้ความสนใจของการลดโลกร้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เราอนุรักษ์ ธรรมชาตินะคะ เราเอาจากธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณที่มาอุดหนุนสินค้าด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านส่วนหนึ่งอะค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็น เป็นแรงผลักดันทำให้ชาวบ้านมีกำลังใจมากขึ้น มีรายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากขอบพระคุณค่ะ
เป็นตลาดระดับกลางแล้วก็ตลาดระดับบนก็